สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากพุทธชาดกนะคะ ชื่อเรื่องว่า ทุพพลกัฏฐชาดกค่ะ เป็นเรื่องที่มาจากอรรถกถาชาดกที่เล่าถึง ความกลัวนะคะ โดยเฉพาะความกลัวในสิ่งที่อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารที่เราได้รับมานี่แหละค่ะ เป็นเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาล คือเรื่องมันเริ่มจากว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งท่านบวชเข้ามาในพุทธศาสนา แต่กลายเป็นว่าท่านขี้ขลาดมาก ขี้กลัวสุดๆเลยค่ะ กลัวตายมากขนาดว่าแค่ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้แห้งหล่น หรือแบบเสียงสัตว์เล็กๆอะไรแบบเนี้ยท่านก็ตกใจร้องเสียงดังวิ่งหนีเลย เพราะคิดว่าจะตายเอา แต่ที่น่าแปลกคือ ท่านกลัวตายขนาดนั้น แต่กลับไม่เคย เอาเรื่องความตายมาพิจารณาตามหลักมรณสติกรรมฐานเลยนะคะ จนความขี้กลัวของท่านเนี่ยเป็นที่รู้กันไปทั่วในหมู่พระสงฆ์เลยค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่า พอพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้แล้วเนี่ย เอ๊ะ พระองค์จะมีวิธีสอน หรือว่าชี้แนะภิกษุรูปนี้ยังไง แล้วเรื่องราวในชาดกเรื่องนี้จะให้บทเรียนอะไรกับเราได้บ้าง ลองมาคุยกันดูค่ะ
หรือว่าสอนกรรมฐานเรื่องความตายไปตรงๆเลยเนี่ย พระองค์กลับทรงเลือกใช้วิธีเล่าเรื่องในอดีตชาติของภิกษุรูปนั้นเองครับ เพื่อให้ท่านเกิดความเข้าใจจากข้างใน เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ในอดีตกาลนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ของเราในตอนนั้น ท่านเกิดเป็นรุกขเทวดา ส่วนภิกษุรูปที่ขี้กลัวรูปนี้นะครับ ท่านเคยเกิดเป็นช้าง ช้างศึกประจำพระราชาเมืองพาราณสี
เอ๊ะ ช้างศึกเหรอคะ ปกติช้างศึกนี่น่าจะแบบกล้าหาญไม่กลัวอะไรใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงมาเชื่อมโยงกับความกลัวได้ล่ะคะ
นั่นสิครับ ประเด็นมันอยู่ที่วิธีการฝึกครับผม คือช้างตัวเนี้ยถูกฝึกให้คุ้นเคยกับความกลัวด้วยวิธีที่ ค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึง เขาจะล่ามช้างไว้กับเสา แล้วก็ให้คนถือหอกถือดาบเนี่ยล้อมรอบเลยครับ ทั้งทิ่มทั้งแทงทั้งทำเสียงดัง คือทำให้ช้างตื่นกลัวสุดขีดเลย จนสุดท้ายเนี่ยช้างทนไม่ไหวก็ทำลายเสาที่ล่ามไว้แล้วก็
อ๋อ หนีไปเลย
ใช่ครับหนีเตลิดเข้าป่าไปเลย ประสบการณ์ที่มันเลวร้ายมากๆตอนนั้นนะครับ มันฝังใจช้างตัวนี้ไปเลยทำให้กลายเป็นช้างที่แบบ ขี้ระแวงหนักมาก
โห การฝึกแบบนั้นส่งผลยาวเลยนะคะ แค่เสียงกิ่งไม้แห้งกระทบกันในป่า หรือเสียงลมพัดแรงๆหน่อยเนี่ย ก็ทำให้ช้างนึกถึงตอนที่โดนทำร้าย แล้วก็วิ่งหนีเพราะกลัวตายอีก กลายเป็นชีวิตที่ไม่มีความสุขเลยนะคะ แบบนี้
ถูกต้องครับอยู่ในป่าแบบหวาดระแวงตลอดเวลา จนกระทั่งรุกขเทวดา ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นนะครับ ท่านเห็นช้างอยู่ในสภาพที่แบบน่าเวทนามาก ก็เลยปรากฏกายให้เห็นแล้วก็ให้โอวาทเป็นคาถา ใจความก็ประมาณว่า นี่แน่ท่านพญาช้างผู้ประเสริฐ ในป่าเนี้ยมันก็มีแต่ไม้ผุไม้แห้งเต็มไปหมดนั่นแหละ พอลมพัดแรงๆมันก็พร้อมจะหักโค่นลงมาได้เสมอนั่นแหละ ท่านเป็นถึงพญาช้าง ร่างกายก็ใหญ่โตแข็งแรง ถ้ามัวแต่กลัวไอ้ไม้ผุๆพังๆพวกนี้ ก็คงจะผอมโซตายไปเปล่าๆนะ
อืมคำพูดดูเหมือนง่าย ๆนะคะ แต่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันทรงพลังจัง มันไปทำงานกับใจของช้างได้ยังไงคะ
ส่วนที่แท้จริง ว่าตัวท่านเองน่ะยิ่งใหญ่มีศักดิ์ศรีขนาดไหน เทียบกับไอ้สิ่งที่กำลังกลัวอยู่ ซึ่งมันเป็นแค่ไม้ผุนะครับ ไม่มีแก่นสารอะไรเลย พอช้างได้ฟังแบบนั้นก็เหมือนได้สติขึ้นมา เออจริงด้วยสินะ มองเห็นว่าความกลัวของตัวเองนี่มันเกินเหตุไปมากจริง ๆ ก็เลยค่อยๆ คลายความกลัวความหวาดระแวงลงได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ และทีนี้พระพุทธเจ้าทรงเอาเรื่องนี้มาสอนภิกษุรูปนั้นยังไงต่อคะ
ครับผมพอพระองค์ทรงเล่าเรื่องนี้จบแล้ว ท่านก็ตรัสเชื่อมโยงเลยครับว่า ดูก่อนภิกษุ ช้างขี้กลัวในครั้งนั้นน่ะก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือเธอนั่นเองในตอนนี้นะ ส่วนรุกขเทวดาที่ให้โอวาทช้างก็คือเราตถาคตนี่เอง ผลก็คือว่า พอภิกษุรูปนั้นได้ฟังเรื่องราวอดีตชาติของตัวเองปุ๊บเนี่ยท่านเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยครับ เข้าใจในธรรมชาติของความกลัว ว่า อ๋อ มันเกิดจากการปรุงแต่งของจิตใจเราเองนี่นะ ไม่ใช่ว่ามันมาจากภัยอันตรายจริง ๆ เสมอไป การที่ได้เห็นตัวเองในอดีตชาติแบบนั้นนะครับ มันช่วยให้ท่านเห็นความจริงในปัจจุบันได้ชัดขึ้น แล้วก็สามารถก้าวข้ามความกลัวที่มันฝังใจมานานได้สำเร็จ จนบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ในที่สุดเลยครับ ซึ่งก็คือขั้นแรกของการรู้แจ้งธรรมะ
สุดยอดเลยค่ะ สรุปก็คือ เรื่องนี้ชี้ให้เราเห็นว่าปัญญาหรือการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงเนี้ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราเอาชนะความกลัวที่มันไร้เหตุผลหรือเกินจริงไปได้ เหมือนที่รุกขเทวดาท่านใช้คำพูดกระตุ้นสติช้างนั่นแหละค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงใช้เรื่องราวในอดีตชาติ เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้ภิกษุรูปนั้นได้เห็นตัวเอง
ใช่ครับ และสิ่งนี้น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างคือ พลังของการเข้าใจตัวเองนะครับ การที่ภิกษุรูปนั้นท่านได้ตระหนักว่าไอ้ความกลัวสุดขีดของท่านเนี่ย มันมีรากมีที่มานะ มาจากประสบการณ์ในอดีตชาติโน้นเลย มันทำให้ท่านแยกแยะได้ครับว่า อะไรคือภัยจริง ๆ อะไรคือภัยที่ใจเราปรุงแต่งขึ้นมาเอง มันไม่ใช่แค่การปลอบใจนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทิฏฐิที่มีต่อโลกและความจริงไปเลย ซึ่งนั่นแหละครับ คือสิ่งที่นำไปสู่การหลุดพ้นจากความกลัวนั้นได้อย่างแท้จริง
ค่ะ เป็นบทเรียนที่ดีมากๆเลย
ครับผม ทีนี้มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้เราลองเอาไปคิดกันต่อนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้แหละ มีทุพพลกัฏฐะหรือว่าไม้ผุไม้แห้งอะไรบ้าง ที่เรากำลังหวาดกลัวมันอยู่ อาจจะเป็น คำพูดของคนอื่น ความคิดกังวลเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรืออาจจะเป็นความกลัวความล้มเหลวอะไรแบบนี้ ทั้งๆที่พอเราลองใช้ปัญญาพิจารณาดูดีๆ แล้วเนี่ย สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยมากๆ หรือบางทีก็เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาหลอกตัวเองในใจก็ได้ การที่เราได้ตระหนักรู้ถึงไม้ผุเหล่านี้ในใจเราเองเนี่ย มันอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่จะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับมัน แล้วก็ ค่อยๆ ลดความทุกข์ความกังวลที่ไม่จำเป็นในชีวิตเราลงไปได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ